เว็บดังฝรั่งบอก ใช้กระโถนใส่ไวน์-วางตกแต่งบ้าน เอเชียงงหนัก มันไม่ใช่แล้ว ถึงกับเงิบกันเลยทีเดียว หลังบริษัทอเมริกันรายหนึ่ง ได้ขายสินค้าตกแต่งบ้านแบบโบราณของจีนสุดคุ้นตา ชาวเอเชียแย้งมันไม่ใช่มันคือกระโถน โดยมีการโพสต์ขายผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ผ่านเว็บ แอมะซอน เว็บไซต์ขายของออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา และใส่คำอธิบายว่าสิ่งนี้คือ ตะกร้าผลไม้จีนแบบดั้งเดิมปี 1960 เป็นตะกร้าย้อนยุคเลียนแบบการผลิตของยุค 60 การผสมผสานระหว่างสีแดงและสีขาว ให้ความรู้สึกเหมือนย้อนกลับไปในอดีต ด้านสไตล์การออกแบบเป็นลวดลายของเป็ดแมนดารินเป็นคู่ เป็นตัวละครที่สื่อถึงความสุข การให้โชคดี และสิ่งดีๆที่มาเป็นคู่ ทั้งนี้ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวสามารถใช้เป็นตะกร้าหรือของตกแต่งไว้สำหรับวางโชว์ ทั้งยังเป็นของขวัญที่สมบูรณ์แบบ เหมาะที่จะซื้อไปฝากเพื่อนที่ชอบสะสมสินค้าเก่าเป็นอย่างมาก ซึ่งขายในราคา 31.99 ดอลลาร์ หรือประมาณ 960 บาทไทย แน่นอนว่าสิ่งของดังกล่าว ทำชาวเอเชียโดยเฉพาะชาวจีนกับชาวไทยถึงกับเงิบไปตามๆกัน เพราะสินค้าดังกล่าวนั้นเป็นที่ทราบกันดีว่ามันคือกระโถนบ้วนน้ำลาย ที่ภาษาจีนกลางเรียกฐานหยู หรือที่คนไทยมักจะเรียกว่ากระโถนปากแต ซึ่งจะเป็นภาชนะปากกว้างสำหรับรองรับสิ่งที่ไม่ต้องการก่อนนำไปทิ้ง เช่นน้ำหมาก น้ำปัสสาวะเป็นต้น มักทำเป็นรูปทรงกลม ตรงกลางป่องก้นสอบ ทำจากดินเผาทองเหลือง เหล็กเคลือบ เมื่อภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตจีนก็เข้ามาคอมเมนต์อย่างสนุกสนานมากมาย ไม่ว่าจะเป็น อย่าบอกความจริงกับพวกเขาจะดีกว่า ที่บ้านฉันใช้มาผิดตลอดเหรอเนี่ย เคยฉี่ใส่ตอนเด็กๆ ฉันได้กลิ่นบางอย่าง เวลาต่างการใช้งานเปลี่ยน นี่ใช่โถฉี่เหรอเนี่ย จริงๆแล้วมันคือหมวกทรงสูงนะ ทั้งนี้ที่ผ่านมานั้นกระโถนปากแตเริ่มเป็นที่สนใจของชาติตะวันตก หลังจากที่นักการเมืองชาวจีน เติ้งเสี่ยวผิง ได้นำกระโถนวางไว้ข้างตัวขณะที่ต้องเจอกับแขกคนสำคัญระดับประเทศ ทั้งยังถมน้ำลายใส่กระโถนใบนั้นถึง 16 ครั้ง ระหว่างการพบกับประธานาธิบดีฟอร์ด และรัฐมนตรีต่างประเทศคิสซิงเจอร์ ในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2518 จนคิสซิงเจอร์บรรยายว่าเติ้งเสี่ยวผิงเป็นชายน้อยที่น่ารังเกียจ และยังเคยมีภาพที่นักท่องเที่ยวชาวตะวันตก ที่ไม่เข้าใจการใช้กระโถนปากแตที่ถูกต้อง และใช้กระโถนเหล่านั้นแทนการใช้แก้วน้ำเพื่อในการดื่มเบียร์ เนื่องจากพวกเขาได้เดินทางขึ้นภูเขาแห่งหนึ่ง และพวกเขาไม่มีแก้วจึงตัดสินใจซื้อกระโถนเหล่านี้มาใช้แทน และยังมีนักท่องเที่ยวบางส่วนที่ซื้อกระโถนกลับมา เพื่อเป็นของฝากหรือของตกแต่งภายในบ้านอยู่บ่อยครั้ง